สวัสดีครับวันนี้เรามาอู้ภาษาเหนือสักสองสามสี่คำเนาะ คำแรกคือคำว่าก้าย หรือว่าก้ายเง่าโอ้ก้ายนี่ภาษาเหนือแปลว่าเบื่อนะครับก้ายใบก้ายเง่าเรียกว่าเบื่อจริงๆนะกับคำว่าซับปะลี่ ซับปะลี่นี่เป็นภาษาเหนือครับถ้าภาษากลางเนี่ยภาษากลางเขาเรียกว่าปลิ้นปล้อน <laughs> กลับกรอกกลับไปกลับมาภาษาเหนือบนห้องว่าซับปะลี่ มันนึกถึงไหมวะมานึกถึงคนในรัฐบาลนี่ครับเริ่มตั้งแต่พลเอกประยุทธ์ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาตะวามั้ง ที่ไปบอกว่าขอโทษน้องมิลลิไอ้ที่ไปแจ้งความเนี่ยนะอันเนื่องจากว่าตอนนั้นไม่ได้ดูรายละเอียด ธัมโมสังโฆครับมันอย่างมาซับปะลีแต่ซับปะลีว่าเพิ่นว่าจี้นะครับ <laughs> ความจริงที่เพิ่นดัง อ่าน้องมิลลี่เปิ้นดังมันเบรกมาอยู่เดี๋ยววันนี้ต้องมาขอโทษวันนี้จะกลับมาดูใหม่จะกลับมาหันมาดูบ้างที่ว่าที่เขาเอ่อไม่เห็นดีไม่เห็นงามหรือว่าเขาตำหนิติติงตัวเองนี่มันเป็นยังไงธัมโมสังโฆพลเอกประยุทธ์ มาไอ้ใครก็แรมโบ้ แรมโบ้เนี่ยคลิปดังในเรื่องของเอาเงินสิบห้าล้านไปหาเสียงเลือกตั้งก็ดีเรื่องโกตาหวยบอกว่าโอ๊ยมันพูดเล่น ล่าสุดนี่นะครับจุรีพรสินธุไพร โอ้ได้เกิบฟรีหรอเกิบนี่ภาษาเหนือคือรองเท้าแตะนะครับภาษาลาวพอๆกันนะได้เกือกฟรีแหม โอ้เกือกคือรองเท้านี่แหละครับ นะได้เกิบยี่ห้อ เกือกยี่ห้อกุชชี่ โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่จูจี้นะครับกุชชี่ครับยี่ห้อดังอ่ะยี่ห้อหลุยทั้งเกิบทั้งเกือกยี่ห้อดังๆทั้งนั้นจุรีพรบอกว่าโอ้ยกำลังหาปะมีคนเอามาฝากนี่วะเอามาฝากคือคนมาเฮือกำลังหาปะหมายว่ากำลังเจอ ก็เลยออกมาแถลงข่าวธัมโมสังโฆมันอย่างมาซับปะลีกันตั้งนั่นว่ารัฐบาลนี่มันเป็นจะใดว่าคนในรัฐบาลเนี่ยว่าอย่างพวกก็ถ้าเขินไปบอกรับของเนี่ยนะ จะกลายเป็นว่ารับของเกิน สามพัน บาทติดคุกสามปีนะครับ แต่ไปบลอดแล้วครับจุรีพรไปบลอดจะได้กับไปบลอดว่าโอ้กำลังหาปะมันอยากไปพึ่งปะพึ่งเจอได้จะได้ครับนะของยี่ห้อกุชชี่ยี่ห้อหลุยปะโต้หันกองกันฟังเปิดแล้วครับ นะบ่มีหรอกเอามาทิ้งไว้แล้วก็โอ้ยได้เกือบเดือนแล้วเพิ่งมาปะมันมาเปิดมันเป็นไปไม่ได้จังขนาดครับวันนี้ก่ายใบก่ายเงานะครับคนซับปะลีนะครับวันนี้เอาภาษาเหนือเต็มเต็มเลยนะนะครับคนภาคกลางถ้าฟังไม่รู้เรื่องก็ฟังคำแปลก็ซับปะลีนะครับไก่ใบไก่เงาคือเบื่อครับซับปะลีคือกับกรอบพินป้อนนะครับเอาละครับวันนี้เอาภาษาเหนือมาฝากครับขอบพระคุณครับอย่าไปซับปะลีเนอร์สังคมมันบ่ดีครับบ่ดีเป็นตัวอย่างครับสวัสดีครับ